สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงความสามารถที่น่าประทับใจอันหนึ่งของ Zoom นะครับ คือว่ามันสามารถที่จะแชร์หน้าจอ iPad ได้บนเครื่องคอมเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ บน Windows เนี่ยนะครับ จะเอา iPad มาแชร์นะครับ ต้องติดตั้งโปรแกรมที่จะต้องจ่ายเงินแพงอยู่นะครับ ในการที่จะทำให้มันมาแสดงบนหน้าจอ Windows ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราสามารถทำได้ง่ายมากนะครับ โดยการกดที่ New Meeting นะครับ นี่ครับ พอมันเข้านะครับ ตัวนี้นะครับ พอเข้า Meeting แล้วนะครับ อันนี้อาจจะไม่ต้องไป Meeting กับใครเลยนะครับ ผมใช้เพื่อที่จะแชร์สกรีนเฉยๆ เวลาสอนยังได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดให้มีคนเข้ามาก็เขาก็สามารถที่จะเห็น iPad เราได้เลยนะครับ ผมกดแชร์ปุ๊บนะครับ นี่ครับ อันนี้ iPad ก็มีหน้าที่นะครับ ก็คือ เปิด Connect Wi-Fi วงเดียวกันนะครับ แล้วก็หาตรง Screen Monitoring นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เลือก Zoom หนุ่ยสลันนะครับ มาละนะครับ นี่ครับ หน้าจอมาแล้ว สุดยอดแห่งสุดยอดเลยนะครับ คือปกติเนี่ยนะครับ การที่เราจะ cast หน้าจอ iPad นะฮะ เป็นไปได้ยากนะครับ ต้องใช้โปรแกรมราคาแพงนะครับ ตอนนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดนักเรียนเข้ามานะครับ นักเรียนก็จะเห็นเฉพาะหน้าจอ iPad นี้เลยครับผม โอ้ใช้ Zoom นี่ง่ายมากเลยนะครับ แต่สมมุติคนที่ใช้ Windows อยู่นะครับ อยากจะ Cast ที่เป็นAndroid มั่งนะครับ ฝั่ง Android ทำไง ง่ายมากครับ ก็คือใช้ตัวโปรแกรม Connect นะครับ ถ้าหาตรงนี้ไม่เจอนะครับ ให้พิมพ์เนี่ยครับ Connect นะครับ นี่ครับ ตัว Connect App นะครับ เปิดมาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดตัวมือถือของเรานะครับ เลือกตรง Setting นะครับ เลือกตรง Smart View นะครับ แล้วก็ Cast มาที่หนุ่ย PC นี่ครับ ของ Windows นี่ง่ายมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ มาแล้วครับ ของ Android กับ Windows นี่ง่ายนะครับ แต่ตัวนี้ครับ ผมเพิ่งเคยเจอ ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์แพงๆนะครับ เราก็ Cast ตัว iPad เข้ามาที่ลองนี่เราลอง ทำให้เป็นแนวนอนก็เห็นได้นะครับ เราสามารถ Cast iPad มาที่ตัว Zoom ได้เลยครับผม แล้วก็แชร์ไปให้นักเรียนที่เรียนทางไกลนะครับ เรียนออนไลน์อยู่ได้เลยครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ